รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์มิตซูบิชิทุกท่าน ครับ
สวัสดีครับผม Yamitsu นะผมวันนี้เราจะพามาชมเจ้าตัว Xpander Cross นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมีชุดแต่งมาด้วยเผื่อบางคนเนี่ยที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่า Xpander Cross เนี่ยใส่ชุดแต่งแล้วทรงมันจะประมาณไหนก็มาดูอันนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับผมใส่ชุดแต่งของ Nexter Autosport มานะครับจะมีเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังที่เป็นทรงแบบว่าท่อคู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเสริมชายบันไดด้านข้างเข้าไปด้วยนะครับให้มันดูแมทกันนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ชุดแต่งด้านหน้าด้านหลังเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าชายกันชนเนี่ยมันจะ ต่ำลงมากว่าเดิมนะครับทีนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าลอยๆเราก็เลยต้องใส่ชายบันไดเข้าไปด้วยให้มันแมทกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเวลาเรามองรอบคันเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นเซตเดียวกันหมดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกันเลยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันมี detail ประมาณไหนก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นตัว Xpander Cross นะครับรุ่นปัจจุบันนะครับปี 2023 นี่แหละตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับผมราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นสีขาวขาวมุกนะครับกับสีเขียว ราคามันจะเพิ่มมา 10,000 บาท10,000 นะครับเพิ่มมา 10,000 แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวหลังคาดำด้วยเนี่ยก็คือจะเพิ่มมา 20,000 แต่ว่าในหลังคาดำเนี่ยก็จะมีขาวกับเขียวเนี่ยแหละที่จะมีตัวออปชันที่เป็นหลังคาดำนะครับก็เพิ่มมาอีก 20,000 จาก 946,000 นะครับตัวนี้ ก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือดอกเบี้ยพิเศษเริ่มตั้งแต่ 1.79 เลยนะครับดาวน์ 25% แล้วก็ผ่อน 48 งวดนะครับส่วนระยะอื่นดอกเบี้ยก็จะปรับขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นเรทที่ถูกกว่าปกติเลยแบบเป็นเรทพิเศษจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาดูทีละจุดเลยไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ก็คือ จะเป็น ไฟหรี่นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มนะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับมี โลโก้ของ Mitsubishi แล้วก็ตัวนี้ใส่ตัวอักษร Xpander Cross เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ไฮไลท์จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับนี่เลย ตัวชุดแต่งนะครับผมตัวนี้เป็นของ Nexter Autosport นะครับผม ก็จะมีเป็น3สีนะครับก็จะมีเป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดง จะได้ดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปในด้านหน้า นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือจะรับกับตัวซุ้มล้อพอดีนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Nexter ไว้ตรงนี้ ด้านซ้ายนะครับ นี่ก็เป็นช่องไฟตัดหมอกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็ ล้อแม็กจะเป็น two-tone นะครับ แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้ได้มาจากโรงงานเลย คิ้วประตูก็มาจากโรงงาน แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก็คือบันไดข้างนะครับ ชายบันไดข้างตัวนี้ เป็นสีดำแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ เขียนว่า Xpander นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันดู แบบว่าเข้าชุดไปเลยนะครับ เวลามองรวมๆเนี่ยมันก็จะเข้าเซตของมันไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรองมือนะครับ มีโลโก้ Xpander นะครับ เป็นลาย Kevlar อันนี้ก็สามารถเลือกได้มีหลายแบบ นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นี่เลยจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ จะเป็นท่อคู่แบบทรงกลมนะครับผม แล้วก็จะมีตัวคีบหลังนะครับ เรียกว่า diffuser ก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนว่า NEXTER AUTOSPORT นะครับ เดี๋ยวดูมุมด้านนี้ ใส่ชุดแต่งด้านหลังประมาณนี้ครับ ด้านบนนะครับผมราวหลังคาจะเป็นสีดำอันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมก็เป็นของ Nexter เหมือนเดิมก็คือมายกชุดเลย ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหลังก็นี่จะประมาณนี้ เป็นขาวแล้วก็ตัดสีดำนิดนึงนะครับ ก็จะ match กับตัวราวหลังคาพอดีนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปชมภาพเวลาอยู่ข้างนอกแล้วกันพอดีผมถ่ายไว้ให้แล้ว เวลาเจอแสงข้างนอกมันจะ feel ประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Okay, let's go. Okay, let's go.
สำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจจะออกรถ Xpander Cross นะครับผมสามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับผมเบอร์โทร 098-686-2234 นะครับผม เข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับนะครับมาดูว่าภายในแล้วก็การตัดเย็บเบาะอะไรพวกนี้คือมันละเอียดจริงๆนะครับตัว Xpander ต้องบอกก่อนว่าคุณภาพเขาดีจริงนะครับผมก็นัดเข้ามาคุยกันได้มาดูรถจริงได้นะครับผมโปรโมชั่นเนี่ยมีหลายแบบเลือกได้เลยนะครับแบบชุดแต่งแบบฝาท้ายไฟฟ้าหน้าจออะไรมีหมดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนก็เข้ามาคุยกันได้ โทรได้ add LINE ได้สอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับผมวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ